สาม
โทษลูกค้ารถมือสองเลยสวัสดีครับ ครับวันนี้พามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม ตัวนี้เป็น Isuzu d-max 3.0 นะครับผม ปั๊มสายเรียบร้อยนะครับผม ปกติตัวนี้จะเป็นปั๊มไฟฟ้าเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้แปลงปั๊มสายเรียบร้อยนะครับ แรงแน่นอนนะครับผม เกียร์ออโต้ไม่เอ๋อนะครับผม เปลี่ยน ปกติเลยโฟวิวเสถียรมากนะครับผม เลี้ยวดังไม่ เอ้ย เลี้ยวไม่ดังนะครับผม โอ้โห เลี้ยวหักสุดไม่ดังนะครับโฟวิวทำงานปกติ
ภายในสวยมาก ภายในสวยมากนะครับคันนี้
ใช่ครับภายในลายไม้ด้วยนะครับ รถตัวท็อปสุดนะครับพี่ทุกคน
เบาะไม่มีขัด
แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมนี่เครื่องเสียงทำงานปกตินะครับผมแอร์เย็นมากนะครับเบาะหลังไม่มีขาดเบาะด้านหน้าก็ไม่ขาดเช่นเดียวกัน โอ้โห เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากเลยนะครับผม รถได้เดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอน นี่ภายในสวยๆนะครับผมฝ้าเพดานใสติ้งนิ่งเลยนะครับผม พร้อมใช้งานเลยครับคันนี้พร้อมใช้งานเลย ใครหาใช้งานอยู่นะครับ ราคา 145,000 บาทนะครับผมนี่มาดูลูกกระบะหลังครับแม็กไลเนอร์สวยๆเลยนี่สีมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับผมแต่โดยรวมองค์ประกอบรถช่วงล่างดีโอเคเลยนะครับ ขับขี่นุ่มสบายนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับ สีก็ได้เดิมบ้างมีเก็บมาแล้วบ้างนะครับผม บางชิ้นนะครับ นี่ ภาษีเต็มนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู
ยางบิดตูนนะครับ ใช้ได้อีกนานเลยนะครับ ยางปี23นะครับ ยางปี23
ต้องครับยางปี23นะครับ เครื่องสมบูรณ์นะครับผมไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันพร้อมใช้งานเลยนะครับผมเป็นเครื่องร้อนแล้วนะครับ ก็น้ำไม่แข็งมา
แบบปั๊มสายเรียบร้อยนะครับนี่สาย
ด้านล่างนะครับ นี่เพจหน้าเดิมนะครับหมึกดำนะครับไม่มีขยับไม่มีเผาแน่นอนนะครับผม สวยเลยนะครับ แห้งใสๆเลยนะครับนี่ เม็ดวงเม็ดอาร์คคำเตือนเดิมครบอยู่ครบนะครับผม รถ20 กว่าปีแล้วนะครับผมถือว่า เหลือรอดถึงสภาพนี้ก็ยังถือว่าสภาพดีมากเลยนะครับผมรถ20 กว่าปีราคา จากแต่ก่อนออกรถก็เกือบล้านนะครับรุ่นนี้เหลือเพียงแสนต้นๆหาไปใช้งาน 5,000 มากครับผมราคานี้ 5,000 บาทนะครับสนใจโทร 0649806746 นะครับผมก็ติดต่อมาสอบถามกันได้นะครับรถเล่มพร้อมโอน นะครับทุกอย่างพร้อมโอนหมดเลยพร้อมใช้งานนะครับผมโอเคครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ